มาดูกันครับว่าวันนี้ดวงวันไหนจะโดดเด่นเรื่องของอะไรนะครับผม สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน จันทร์ที่สามมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับวันนี้จะตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนสี่ปีมะโรงงูใหญ่นะฮะชนะสาหรือชาติกำเนิดจะเป็นเทวดาผู้ชายนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเลขนำโชคสีนำโชคนะครับวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ และเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์แบบเจาะลึกทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับผมมีค่าใช้จ่ายที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับสามารถโอนเงินจองคิวและติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆที่คุณรับชมไม่ได้เลยนะครับ วันนี้สีนำโชคนะครับดึงดูดการเงินวันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีม่วงนะครับส่วนสีที่ อุปถัมภ์ดวงอำนาจวาสนาการงานก็จะเป็นสีฟ้าและสีเขียวนะครับสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผมเลขนำโชคได้แก่เลขสองเลขสี่เลขเจ็ด เลขหกเลขห้าเลขเก้าและเลขแปดนะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดวันนี้อาจารย์อยู่กับชุดมอร์แกนเกรย์นะครับ นะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับใครที่ กดไลค์กดใจกดแชร์และชมจนจบขอให้มีแต่เรื่องดีๆความโชคดีเกิดขึ้นกับท่านท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผมอ่ะ มาดูกันครับได้ไพ่เดอะซันนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะมักจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้นะ จะได้รับนะความสำเร็จในเรื่องของงานโครงการใหญ่ๆการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้โชคลาภจากงานที่คุณทำอยู่นะครับหรือจะได้เงินก้อนเข้ามานะครับสุขภาพวันนี้นะต้องออกกำลังกายหน่อยแข็งแรงนะครับทานน้ำเยอะๆความรักคนโสดวันนี้ก็ยังโสดต่อไปนะครับนะยังสนุกสนานอยู่ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะจะได้รับของรางวัลจากแฟนหรือว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟหน้าไฟฉายด้วยก็จะยิ่งดีนะครับเสริมชะตาของคุณเองท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่โอ้โหนะฮะ สองไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้นะงานที่คุณกำลังทำอยู่มีการต่อยอดได้ดีนะครับต้องวางแผนวางโครงการให้ดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้การลงทุนจะมีรายได้หรือว่าจะมีผลกำไรงาม นะสุขภาพนะครับวันนี้ให้บำรุงร่างกายกันหน่อยออกกำลังกายกันนิดนึงความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับมีโอกาสพัฒนา เป็นปึกแผ่นได้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับกับพระสงฆ์ได้ก็จะยิ่งดีท่านที่เกิดในวัน อังคารครับได้ไพ่นะ ราชาถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าได้รับนะฮะความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวันนี้งานดีมากครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับเงินดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงหมั่นบำรุงร่างกายออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักอบอุ่นนะครับนะ จะได้เจอคู่ที่ถูกใจคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับเป็นปึกแผ่นมีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางใส่ญาตินะครับแล้วก็ไปถวายสังฆทานยาให้กับพระสงฆ์ที่สูงอายุด้วยนะครับผมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับผม วันนี้ได้ไพ่โอ้โหเห็นไหมฮะ เด็กถือดาบวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมให้ระวังปัญหาที่เกิดจากบริวารลูกน้องหรืองานมันจุกจิกหน่อยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับยังไม่ค่อย แฮปปี้สักเท่าไหร่นะฮะการลงทุนต้องลงแต่น้อยนะครับถึงจะดีสุขภาพนะครับช่วงนี้ต้องระวังความเครียดความคิดเยอะนะครับผมความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ปัญหาความรักก็ยังมีเรื่องจุกจุกจิกจิกอยู่นะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังความ ทะเลาะหรือการขัดแย้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับวางได้ก็วางก็ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับอย่าลืมไปถวายสังฆทานยากันด้วยนะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภให้กับตัวคุณเองท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับได้ไพ่เดอะสตาร์นะครับวันนี้กิจการงานของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความคาดหวังอะไรที่มันเป็นน้ำบ่อหน้านะครับนะต้องใจเย็นๆนะวันนี้การทำงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะฮะวันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่ก็มีรายจ่ายรออยู่แล้วนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะฮะ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับนะแต่ก็ยังมีหวังอยู่นะครับคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังการพูดจากันนะครับนะก็พูดกันให้เข้าใจเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปปล่อยนกปล่อยปลากันด้วยนะครับนะกรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะจะดีเลยท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผมอ่าได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาคนที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็จะดีการเงินก็เช่นกันวันนี้เงินคล่องตัวนะครับมักจะได้รายได้จากสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นดีเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายบ่อยๆครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะ คุณเป็นคนที่น่ารักและมีความสามารถมักจะมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้ความรักนั้นค่อยๆพัฒนากันเป็นปึกแผ่นได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระปางรำพึงนะครับนะแล้วก็ทำบุญนะครับถวายสังฆทานอันมีขนมนมเนยบ้างก็จะดีนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับผม ได้ไพ่ อ่านะฮะ Ace of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมเป็นงานที่ดีนะครับนะ จะได้รับโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามาดีมากเลยครับการเงินนะครับวันนี้มักจะได้เงินก้อนโตหรือว่ามีโชคลาภนะครับสุขภาพวันนี้ให้บำรุงร่างกายนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้จะมีสายเปย์มาทุ่มเทกับคุณนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็ถวายน้ำฉันน้ำใช้ให้กับพระสงฆ์นะครับแล้วก็ ไปทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีๆเพื่อเปิดโชคลาภให้กับตัวคุณเองนะครับวันนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ